เดี๋ยวเราจะมา เพาะเมล็ดโกโก้กันนะคะ อันนี้คือโกโก้ เราผ่าแล้ว ผ่าเอาแต่เม็ดออกมาแล้วนะคะ นี่คือ เมล็ดโกโก้ เนี่ยมันจะมีเมือกอยู่นะคะ ลูกนี้ได้ 40 เม็ดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ เอาไปล้างนะคะ บางคนเขาก็เอาไปเพาะเลยนะคะ บางคนเขาก็เอาไปแช่น้ำ แช่กับไตรโคเดอร์มาก็มีนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรา เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่า แบบไหนจะดีค่ะ เราก็เอามาล้างขยำขยำ เราจะลองใช้วิธี ล้างเมือกออกนะคะ ซึ่งบางคนเขาก็บอกว่าไม่ต้องล้างเมือก แต่เราจะลองวิธีแบบ ล้างเมือกออก นี้หลังจาก ที่เรา ล้างน้ำนะคะ แล้วก็ เอาพยายามที่จะเอาเมือกออก แล้วก็แช่น้ำไว้1คืน หลังจากนั้น เราก็นำมาผึ่งไว้ แล้วก็เอา ผ้าปิด ไว้นะคะ ปรากฏว่ารากมันก็เริ่มแทงออกมาแล้วค่ะ ก็งอกง่ายมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปลง ถุง เพาะเมล็ดกันค่ะ แค่ผึ่งเอาไว้แค่คืนเดียวก็ รากขึ้นมาแล้วเห็นไหม เนี่ย ราก ไม่ใช่ เอารากจิ้มลง เอารากจิ้มลง ทำรูก่อน จิ้มทำรูลงไปก่อนแล้วก็เอารากจิ้ม ไว้ประมาณ 4 วัน เริ่มสูงขึ้นมาอีกนะคะ แต่บางอันก็งอกขึ้นสูงเร็ว บางอันก็ยัง ไม่เสมอกันนะ
ปลูกต้นไม้
อันนี้โกโก้นะ โกโก้เราได้ 4 วันแล้ว 4 วันแล้วนะคะ